สวัสดีครับนักเรียนชั้นม สาม ที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันในวิชาภาษาไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ การพัฒนาทักษะการฟังการดูนะครับของนักเรียนชั้นม สาม เรามาดูผังมโนทัศน์ก่อนนะครับ การพัฒนาทักษะการฟังและการดู การฟังประเภทต่างๆหลักในการฟังการดู มารยาทในการฟังและการดู การพัฒนาประสิทธิภาพการฟังและการดู แล้วก็การมีวิจารณญาณในการฟังและการดูนะครับ มาดูตัวชี้วัด ตัวชี้วัดแสดงความคิดเห็นและประเมินเรื่องจากการฟังและการดูได้วิเคราะห์และวิจารณ์เรื่องที่ฟังและดูเพื่อนำข้อคิดมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ นักเรียนมีมารยาทในการฟัง มีมารยาทในการดู มีมารยาทในการพูดนะครับ หลักสำคัญในการฟังและการดู ความหมายของการฟังและการดู ว่าการฟังเนี่ยและการดูเนี่ยเป็นกระบวนการทำงานของประสาทหูและตาที่ส่งต่อไปยังสมองเพื่อให้เกิดการรับรู้เข้าใจและจดจำในสารเหล่านั้น โดยทั้งสองทักษะนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรับรู้ข้อมูลในปัจจุบัน ความสำคัญของการฟังและการดู การฟังเป็นทักษะที่ใช้มากที่สุดนะครับตื่นขึ้นมาเช้าก็ตื่นขึ้นมาก็ได้ฟังแล้ว มีความสำคัญต่อการกลั่นกรองและไตร่ตรองสารจำนวนมากที่ที่ได้รับมาเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ ขณะที่การดูนั้นเข้ามาช่วยต่อยอดทักษะการฟังเพื่อให้รับสารได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้วการฟังยังเป็นพื้นฐานสำคัญของการพูดเพราะทั้งสองส่วนเนี่ยมีความสัมพันธ์กันดังนี้ การพูดจะต้องมีการฟังจึงถือว่าเป็นการพูดที่สมบูรณ์นะครับ การพูดมีความมุ่งหมายสำคัญคือสื่อความให้ผู้ฟังได้เข้าใจ สาม ปฏิกิริยาจากผู้ฟังที่ดีมีมารยาทจะทำให้ผู้พูดมีกำลังใจในการพูด จะพูดได้ตรงตามวัตถุประสงค์ สี่ การเป็นนักฟังมีส่วนช่วย ให้เป็นนักพูดได้เพราะนักฟังจะเก็บความรู้ จากการฟังและสังเกต จากสิ่งผู้อื่นเขาพูดนะครับ ศิลปะในการฟัง คนส่วนใหญ่รู้เพียงว่าการฟังนั้นเป็นศิลปะที่เรียกว่าวาทศิลป์วาทะนะครับก็คือการพูด วาทศิลป์ แท้จริงแล้ว การฟังก็เป็นศิลปะ เช่นกัน เพราะศิลปะของการฟังจะช่วยให้ ผู้พูดพูดได้อย่างลุล่วง หลักของศิลปะในการฟังมีดังนี้ แสดงให้ผู้พูดรู้สึกว่าผู้ฟังมีความมุ่งหมายและตั้งใจที่จะฟัง สอง สามารถโน้มน้าวให้ผู้พูด ได้พูดเรื่องที่ตนถนัดที่ถนัดที่สุด สาม แทรกคำถาม ที่เหมาะสมกับโอกาส สี่ เปิดโอกาสให้ผู้พูดได้พูดอย่างเต็มที่ ห้า เมื่อรู้สึกว่าผู้พูดหมดเรื่องที่จะพูดสามารถกระตุ้นให้ผู้พูดมีเรื่องที่จะพูดต่อ ลักษณะของการฟังและการดูที่ดี นักเรียนต้องมีมารยาทในการฟังและการดู แสดงความสนใจผ่านการตั้งคำถาม ยอมรับ ฟังความคิดเห็นและรู้จักควบคุมอารมณ์นะครับ สอง ตั้งเป้าหมายในการฟังและการดู และพยายามทำให้ได้ตามความมุ่งหมาย สาม เลือกฟังและดู แต่เรื่องที่เป็นประโยชน์ หลีกเลี่ยงเรื่องที่ไม่เหมาะสม โดยใช้เหตุผลแยกแยะข้อเท็จจริง และลงความเห็น สี่ รู้จักใช้ศิลปะในการพูด ใช้ศิลปะในการฟังนะครับ ห้า บันทึกสาระสำคัญ และประเด็นที่ ควรซักเพิ่มเติม มาถึงความมุ่งหมายนะครับความมุ่งหมายในการฟังและการดู เพื่ออะไรเพื่อจับใจความสำคัญและใจความรอง เพื่อแยกส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น เพื่อหาเหตุผลสนับสนุน ความเชื่อและความขัดแย้ง เพื่อให้ซาบซึ้งในคุณค่าต่างๆเช่นคุณค่าทางด้านวรรณคดีคติธรรมหรือสุนทรียภาพทางดนตรี ห้า เพื่อเสริมสร้างสติปัญญาและความรู้ หก เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิต มารยาทในการฟังและการดูทุกอย่างต้องมีมารยาทนะครับ มารยาทในการฟังและการดูก็คือ วิธีปฏิบัติขณะฟังหรือดูเพื่อความเป็นระเบียบ และได้รับประโยชน์สูงสุดมีข้อปฏิบัติดังนี้ มาดูข้อปฏิบัติแล้วก็สำรวจตัวเองด้วยนะครับ ข้อหนึ่งเข้าไปนั่งเข้าไปนั่งก่อนการพูด หรือการแสดงเริ่มขึ้น และนั่งตามลำดับที่นั่งของตนที่เขาจัดไว้ให้ สอง ให้ความสำคัญและสนใจกับ การฟังหรือ หรือดูผู้พูดหรือการแสดง โดยไม่ทำกิจกรรมอื่น รบกวนผู้อื่น เช่นนั่งแทะเม็ดแตงนั่งคุยกันอะไรประมาณนี้ สาม ปรบมือในโอกาสที่สมควร เช่นช่วงเริ่มและจบการพูดหรือการแสดง การปรบมือนี่เป็นการให้เกียรติกันนะครับ สี่ ไม่แสดงกริยาไม่พอใจหรือเบื่อหน่ายผู้พูด หรือ สิ่งที่ดู เช่นหาว แสดงอาการง่วงนอน ส่งเสียงเฮฮากระทืบเท้า โฮฮา อย่างนี้เป็นต้น ห้า บันทึกข้อความที่สนใจหรือมีความสำคัญ หก ถ้ามีข้อสงสัยให้เก็บไว้ถามผู้พูดเมื่อผู้พูดเปิดโอกาส หรือจบการพูดแล้วและควรถามอย่างสุภาพ เมื่อจะถามจะต้องถามตอนที่เขาพูดจบหรือเขาตอนที่เขาเปิดโอกาสให้ถามนะครับ ในการพัฒนาการพัฒนา ประสิทธิภาพการฟังและการดู หนึ่ง การจับใจความสำคัญและรายละเอียดของเรื่องที่ฟังและดู รายละเอียดก็คือการแยกแยะเรื่องที่ฟังหรือดูว่าส่วนใดเป็นใจความสำคัญ ใจความประกอบหรือพลความ พลความนี่คือก็คือใจความรองนะครับ ซึ่งช่วยให้ผู้ฟังหรือผู้ดูทราบว่าผู้พูดต้องการสื่ออะไร เพื่อให้เกิดการทำความเข้าใจ วิเคราะห์สังเคราะห์ และประเมินค่าเรื่องนั้นๆโดยหลักของการจับใจความสำคัญ และรายละเอียดของเรื่องที่ฟัง และดู หนึ่ง ตั้งใจฟังหรือดูตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะอาจมีการสรุปใจความสำคัญไว้ตอนกลางหรือตอนท้ายเรื่องก็ได้นะครับ สอง พยายามจับประเด็นว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และอย่างไร สาม พิจารณาประโยคใจความสำคัญซึ่ง จะกล่าวถึงใจความสำคัญของเรื่องเอาไว้ ส่วนข้อความอื่นๆเป็นพลความ พลความเนี่ย นักเรียนจะต้องทราบความหมายก็คือใจความรองนั่นเองนะครับที่นำมาใช้ขยายหรือสนับสนุนใจความสำคัญ ประโยคใจความสำคัญสามารถพบในตำแหน่งใดก็ได้ ทั้งตอนต้นตอนกลางและก็ตอนปลาย แต่โดยมากมักจะพบตอนต้นนะครับ ตอนต้นเรื่องเพื่อทำให้ผู้ฟังหรือ ดูรู้ว่ากำลังจะพูดเรื่องใดมีประโยชน์และขอบเขตอย่างไรนะครับใจความสำคัญเนี่ย มักจะอยู่ต้นย่อหน้านะครับส่วนมากแล้วจะอยู่ต้นย่อหน้านะครับ ไปใจความสำคัญอยู่ ตอนต้นเรื่อง อย่างเรือสำเภานับเป็นพาหนะ ที่มีบทบาทสำคัญยิ่งสำหรับการค้าขายทางทะเล ของประเทศในดินแดนตะวันออก ภาพพ่อค้าชาติต่างๆเล่นเรือสำเภาบรรทุกสินค้าและลูกเรือเต็ม ลำเรือนำสินค้ามาแลกเปลี่ยนกัน ระหว่างอาณาจักร เช่นพ่อค้าอินเดีย ขายเพชรพลอยผ้าแพร มาจากลังกาข้ามมหาสมุทรอินเดียแล้วก็มุ่งหน้ามายังแหลมทองนะครับนั่นก็คือทั้งหมดนี้นะครับให้จับใจความสำคัญใจความสำคัญนี้จะอยู่ต้นต้นต้นย่อหน้านะครับก็คือเรือสำเภาเป็นพาหนะที่มีบทบาทสำคัญยิ่ง สำหรับพ่อค้าทางทะเล นะครับนี่คือใจความสำคัญนะครับนอกนั้นก็จะเป็นใจความประกอบใจความรองนะครับ ประโยคใจความสำคัญของย่อหน้านี้คือ นะเรือสำเภานับเป็นพาหนะที่มีบทบาทสำคัญค้าขายทางทะเลในดินแดนตะวันออกและอื่นๆเป็นประโยคประกอบเท่านั้นนะครับ บทบาทสำคัญ สำหรับพ่อค้าทางทะเล ต่อไป เมื่อผู้ทำความดีแก่โลกสิ้นชีวิตไปแล้วบางทีเราหล่อรูปไว้เป็นที่ระลึก ผู้ที่ทำได้ทำความดี ยกย่อง ผู้ที่ได้ทำคุณแก่โลก กล่าวหรือเขียนถ้อยคำอันเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ ทั่วไป เราก็รักษาถ้อยคำเหล่านั้นไว้ ในหนังสือและพิมพ์ขึ้นอ่าน และและเรียนกันตลอดไป ทุกชั่วอายุ ไม่ให้เสื่อมสูญ และไม่ให้ลืมชื่อ ผู้ที่เป็นเจ้าของผลงานดังกล่าว ชาวเราย่อมนับถือ และมีความกตัญญู ต่อผู้มีคุณแก่โลกใจความสำคัญ ตรงนี้ก็คือชาวเราย่อมนับถือและมีความกตัญญู ต่อผู้มี คุณแก่โลกส่วนใจความอื่นเป็นใจความรอง หรือเป็นพลความเท่านั้นนะครับ การบันทึกใจความสำคัญ และประเด็นที่น่าสนใจ จะจดสั้นๆเพื่ออ่านและทบทวน นะครับ เราเรียนดูตามไป การจับใจความสำคัญของเรื่องเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เข้าใจเรื่องมากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้รับ สารได้รับสาได้รับสารประโยชน์และ สัมฤทธิ์ผลตามวัตถุประสงค์ของผู้ส่งสาร และยังนำ ไปเป็นแหล่งข้อมูลได้การสรุปความมาจากเรื่องที่ฟังและดู สรุปความจากเรื่องที่ฟังและดูก็คือจับประเด็นสำคัญนั้นๆเพื่อรับรู้ ถึงสาระประโยชน์ ตามที่ ผู้ส่งสารต้องการสื่อ มีหลักการดังนี้ จับประเด็นว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรอ่านเรื่องมาแล้วพยายามจับประเด็นตรงนี้นะครับใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ทำอย่างไร แยกแยะข้อเท็จจริง ออกจากข้อคิดเห็น เรียงประเด็นที่สำคัญหรือมีประโยชน์ตามลำดับให้สละสลวย จดบันทึกและรวบรวมข้อมูลให้เป็นระบบ เพื่อให้นำไปใช้ได้ ในแต่ละโอกาส นักเรียนดูตัวอย่าง ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานความร้อนในธรรมชาติที่ สำคัญยิ่งเป็นแหล่งพลังงานแห่งแรก ของการเริ่มต้นในการ มีสิ่งมีชีวิตบนโลก และเป็นแหล่งพลังงานสุดท้าย ที่สิ่งมีชีวิตบนโลกมีใช้อย่างไม่มีวันหมด และเชื่อกันว่าเมื่อมนุษย์ใช้พลังงาน จากแหล่งต่างๆจนหมด หาสิ่งอื่นมาทดแทนไม่ได้แล้วมนุษย์จะหันกลับมาใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์อีก จาก ข้อความดังกล่าวมีประเด็นที่ควรพิจารณาดังนี้นะครับข้อเท็จจริงก็คือ ดวงอาทิตย์ เป็นแหล่งพลังงานความร้อนในธรรมชาติ ที่สำคัญยิ่ง เป็นแหล่งพลังงานแห่งแรก ของการเริ่มต้น ในการมีชีวิตบนโลกนี้ และเป็นแหล่งพลังงานสุดท้าย ที่สิ่งมีชีวิตบนโลก มีใช้อย่างไม่มีวันหมด นี่คือข้อเท็จจริงนะครับ สำหรับข้อคิดเห็น และเชื่อกันว่าเมื่อมนุษย์ใช้พลังงานจากแหล่งต่างๆจนหมด หาสิ่งอื่นมาทดแทนไม่ได้แล้วมนุษย์จะหันกลับมาใช้ พลังงานจากดวงอาทิตย์อีกนะครับนักเรียนย้อนกลับไปดู นะครับดูข้อความข้างบนนี้ นะครับ แล้วนักเรียนมาดูแยกแยะข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นนักเรียนก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ข้อเท็จจริงของดวงอาทิตย์ แล้วก็ข้อคิดเห็น สังเกตได้ว่ามีความเชื่อนะครับ ถ้ามีความเชื่อก็แสดงว่าเป็นข้อคิดเห็นของของคนบางกลุ่มเท่านั้นนะครับ เป็นหลักการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและที่ดู ข้อหนึ่งฟังหรือดูเรื่องราวให้ตลอด แล้วก็จับใจความสำคัญให้ได้ สองพิจารณาแยกแยะเรื่องราวที่ฟังโดยหาข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นให้ได้ สามแยกแยะข้อความ ค้นหาส่วนที่เป็นเหตุ และส่วนที่เป็นผล สี่ อธิบายว่าผู้พูด มีวัตถุประสงค์หรือเจตนาในการพูดอย่างไร ห้า บอกว่าเรื่องที่พูด นั้นเชื่อถือได้หรือไม่เพราะเหตุใด หกขณะฟังหรือดูควรสังเกตท่าทางน้ำเสียงของผู้พูด เพื่อดูความสัมพันธ์ของท่าทางและความด้วยนะครับ ห้า การฟังและการดูเพื่อให้เกิดความซาบซึ้ง และความชื่นชม ฟังยังไงดูยังไงให้เกิดความซาบซึ้งและความชื่นชม ฟังเรื่องราวให้ตลอด ทำความเข้าใจ และจับใจความสำคัญของเรื่องให้ได้ จินตนาการไปตามเนื้อเรื่องที่ได้เห็นหรือได้ฟัง หาแนวทาง หาแนวคิดของเรื่องว่ามีประโยชน์ต่อผู้อ่าน อย่างไรบ้าง พิจารณาว่าผู้พูดต้องการสอดแทรกความรู้สึกอะไรแก่ผู้ฟังหรือผู้ดู พิจารณาความเหมาะสมของการใช้ถ้อยคำ ว่ามีความไพเราะหรือเกิดภาพพจน์ ที่ชัดเจนหรือไม่ ตัวอย่าง สิบเดือนอุ้มท้อง พระลอลักษณ์ สงวนบ่ลืมตนสักหนึ่งน้อย ตราบพระปิ่นไตรจักรเสด็จคลอดมานา ถนอมอาบอุ้มคอยคอยลูบเลี้ยงรักษา จากเรื่องลิลิตพระลอนะครับ เป็นโคลงสี่สุภาพ แล้วโคลงบทนี้แสดงให้เห็นถึงความเหนื่อยยากของแม่ที่ต้องอุ้มท้องและเฝ้าทนุถนอมดูแลลูก ต่อไปการฟังและการดูเพื่อให้เกิด จินตนาการ การสร้างจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์จากการฟังการดู จะให้ผล ต่างกันตามปัจจัยส่วนบุคคลเช่นภูมิหลังเพศอายุ ประสบการณ์ โดยสามารถนำไปใช้ในการผลิตผลงานเช่นการเขียนเรียงความ เขียนนิทานเขียนบทประพันธ์ทั้งนี้ จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์เกิดจากความหมั่นใฝ่รู้ฝึกฝนสังเกตและคิดตามอย่างมีหลักการดังนี้ ฟังเรื่องราวให้ตลอด และจับใจความสำคัญให้ได้ สรุปใจความสำคัญและเรื่องที่ฟังและที่ดู พิจารณาหาคุณค่าของเรื่องที่ฟังและดู นำความคิดเดิมไปต่อยอดอย่างสร้างสรรค์ผ่านการเขียนการพูดการกระทำ นักเรียนมาดูตัวอย่าง เวลาเย็นเห็นนกวิหกบิน ไปที่ถิ่นทำรัง ประนางนอน บ้างแนบคู่ชูคอเข้า ซอแซ่ ซอแซ เสียงจอแจ โจรจับสลับสลอน บ้างคลอเคล้าเข้าเคียง ประเอียงกร เอาปากป้อน ปีกปก กกตะกอง ไร้คู่อยู่เปลี่ยว ตัวเดียวโดด ไม่เต้นโลดแลเหงา เหมือนเศร้าหมอง จาก นิราศวัดเจ้าฟ้า ของสุนทรภู่ กลอนบทนี้ทำให้เห็นภาพเวลาเย็น ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า มีหมู่นกบินกลับรังไปป้อนอาหารให้ลูก ส่วนนกที่อยู่เดียวดายก็มีอารมณ์หงอยเหงา เจ็ดมาถึงการประเมินค่าเรื่องที่ฟัง ที่ดู การประเมินภาคค่าก็คือการพิจารณาคุณค่าของสารที่รับว่าดีหรือไม่อย่างไรโดยอาจ จะใช้แบบประเมินเป็นข้อๆหรือองค์รวมในคราวเดียวกันก็ได้ ซึ่งหลักการประเมินมีดังนี้ จับให้ได้ว่าเรื่องที่ฟังนั้น มีความรู้หรือความเพลิดเพลินอย่างไรบ้าง ผู้ฟังได้เพิ่ม ได้เพิ่มได้ได้ความรู้เพิ่มอะไรบ้างเมื่อฟังแล้ว ฟังแล้วได้ข้อคิดหรือคติสอนใจอะไรบ้างไหม เรียบเรียงความรู้ที่ได้มาใหม่อย่างเป็นลำดับตอน เรียนดูตัวอย่าง วังเอ๋ยวังเวงง่างเง่งย่ำค่ำระคังขาน ฝูงวัวควายพายลาที่วาการ ค่อยๆผ่านท้องทุ่งมุ่งถิ่นตน ชาวนาเหนื่อยอ่อนต่างจรกลับ ตะวันลับอับแสงทุ่งแห่งหน ทิ้งทุ่งให้มืดมัวทั่วมณฑล และทิ้งตนตูเปลี่ยวอยู่เดียวเอ่ย อันนี้มันกลอนดอกสร้อยนะครับ คำที่สองขึ้นต้นเอ๋ย ลงท้ายว่าเอ่ย ฝูงวัวควายพ่ายลาที่วาการ ฝูงวัวควาย หันหลังกลับ จากท้องทุ่ง กลอนดอกสร้อยนี้เป็นของพระยาอุปกิตศิลปสารนะครับ ผู้ที่บัญญัตินามสกุลให้เราใช้อยู่ทุกวันนี้ กวีบรรยายภาพชีวิตของชาวนา เมื่ออาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าชาวนาก็ และฝูงควายก็เดินกลับบ้านอย่างเหนื่อยเหนื่อยยากอ่อนล้า ท้องนาสภาพไร้ผู้คน และแสดงคุณค่าของ อาชีพชาวนาที่น่ายกย่องในฐานะกระดูกสันหลังของชาติ ข้อสรุปว่าการพัฒนาทักษะการฟังและการดูให้มีประสิทธิภาพต้องใช้ต้องมีการใช้วิจารณญาณเป็นพื้นฐาน ใช้วิจารณญาณใช้การพิจารณา นะครับ ภายใต้ความเพียรฝึกฝนการจับใจความเก็บรายละเอียด และสรุปความนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ ประเมินค่า ทั้งยังก่อให้เกิด ความลึกซึ้งทางด้านอารมณ์ มีจินตนาการทางด้านความคิดเพื่อต่อยอดสิ่งนะครับ นักเรียนมาดูแบบทดสอบนะครับ แบบทดสอบข้อที่หนึ่ง เราควรพูดอย่างไรจึงจะอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข ข้อสอง เราควรเชื่อคำพูดใคร มากที่สุด นะครับนักเรียนก็ลองตอบดูนะครับ ข้อสาม คนประเภทใดเชื่อคนง่าย ข้อสี่ การพูดในเรื่องใดที่ทำให้ ผู้ฟังตั้งใจฟังมากที่สุด ข้อห้าการพูดโต้แย้ง ต้องพูดในลักษณะใดผู้ฟังจึงจะเห็นด้วย ข้อหก จุดมุ่งหมายที่สำคัญ ของการพูดจูงใจคืออะไร ข้อเจ็ด การพูดสรุปเรื่อง ที่อ่านหรือฟังควรใช้สำนวนลักษณะใดบ้าง ข้อแปด การพูดรายงานควรใช้บุคลิกอย่างไร ข้อเก้า มารยาทในการพูดแสดงความคิดเห็นที่สำคัญที่สุด คืออะไร ข้อสิบข้อสุดท้ายการพูดที่น่าสนใจ ควรทำอย่างไรกขคง นะครับ